วิธีสมัคร Gmail ทางมือถือและการใช้งานเบื้องต้น สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับสำหรับอีเมลนะฮะมันมีประโยชน์มากมายนะครับซึ่งปกติแล้วคนเดี๋ยวนี้ก็มักจะมีอีเมลกันอยู่แล้วนะบางคนก็ไม่ได้มีแค่อีเมลเดียวส่วนตัวผมเองเนี่ยก็อีเมล10 กว่าอีเมลนะก็เยอะมากแล้วก็ยังเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเพราะว่าบางทีมันแยกประเภทนะแยกประเภทงานอันนี้ส่วนตัวอันนี้ซื้อของอะไรเงี้ยบางทีก็แยกนะ เห็นว่าคนใช้เยอะอย่างนี้นะฮะแต่คนที่ยังไม่มีอีเมลก็ยังเยอะอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ยังไม่มีอีเมลนะครับคุณต้องเริ่มมีอีเมลได้แล้วครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนสมัคร Gmail ซึ่ง Gmail เนี่ยเจ้าของก็คือ Google นะครับ Google ที่คุณเอาไว้หาข้อมูลนั่นข้อมูลนี่นั่นเองนะครับทีนี้ก็ไปเริ่มกันเลยครับว่ามันสมัครอย่างไรแล้วก็มีวิธีใช้งานเบื้องต้นอย่างไรด้วยครับ นะครับตอนนี้ผมอยู่ใน App Store นะครับซึ่ง ให้คุณดูว่ากำลังจะดาวน์โหลด Gmail นะครับทางมือถือซึ่งถ้าคุณใช้ Google Play Store ก็เนี่ยครับก็พิมพ์คำว่า Gmail นะครับ Gmail ที่ผมให้เลือกใช้ Gmail เพราะว่า Gmail นี่ก็คือตอนนี้มีผู้ใช้งานเยอะที่สุดในโลกแล้วนะครับแล้วก็ Gmail เนี่ยเป็นของ Google นะครับซึ่ง Google นี่เขามีสินค้าหลากหลายมากนะครับที่เป็นสินค้าเทคโนโลยีนะที่เป็นแอปต่างๆเนี่ย ซึ่งถ้าคุณใช้ Gmail มันก็จะค่อนข้างสะดวกกว่านะครับแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนั่นแหละนะครับทีนี้ถ้าเกิดคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับคุณก็กดแอปเข้าไป นะครับกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ของผมตอนนี้มันขึ้นให้ sign in นะครับภาษาไทยก็แปลว่าลงชื่อเข้าใช้นะครับแน่นอนว่า บางครั้งหน้าตาของคุณอาจจะเปลี่ยนหรือว่าแปลกไปกว่าผมบางครั้งอาจจะขึ้นว่าสมัครบัญชีลงทะเบียนหรือว่าสร้างบัญชีอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ไม่เป็นไรก็กดเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับบางทีหน้ามันอาจจะคล้ายๆกันนะมันอาจจะไม่เหมือน 100% คุณก็ค่อยๆทำไปนะครับทีนี้ของผมเนี่ยมันขึ้นมา2บัญชีเนี่ยที่ผมมี Gmail อยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะแต่แน่นอนในคลิปนี้ผมสอนคุณสมัครใหม่เพราะว่าคุณยังไม่มีใช่ไหมฮะทีนี้ผมก็เลยจะต้องไป add another account ตรงนี้นะครับข้างล่างเนี่ยมันแปลว่าเพิ่มบัญชีใหม่ เพิ่มบัญชีอื่นนะครับแล้วก็ต้องไปใส่คำว่า Google นะครับซึ่งที่จริงข้างล่างเนี่ยข้างล่างคำว่า Google นี่ก็ครับมันก็เป็น คนที่ให้บริการอีเมลทั้งหมดแหละนะ เอามาใช้ร่วมกับ Gmail ก็ได้แต่ว่า ใช้ร่วมกับแอป Gmail เนี่ยนะเพื่อเช็คว่าตอนนี้ผมจะสอนสมัครดังนั้นก็ต้องเป็น Google อย่างเดียวนะครับกดไปที่ Google นะครับ เขาก็แค่บอกว่าเขาต้องการที่จะเข้าไป google.com นะเพื่อ sign in หรือว่าลงชื่อเข้าใช้นะครับ ซึ่งมันจะเข้าไปทางเว็บไซต์นะ ก็ต้องกด continue อยู่แล้วนะ หรือว่าแปลว่าต่อไปนี่แหละนะครับเนี่ยมันก็จะเด้งเข้าไปที่เว็บไซต์เขา ทีนี้จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นเว็บไซต์เนี่ยก็หมายความว่าถ้าคุณกรอกผิดนะมันจะเริ่มต้นใหม่เมื่อกี้ใหม่หมดเลยนะ ก็ค่อนข้างยุ่งดังนั้นคุณค่อยๆทำตามไปนะครับ ปกติตรงนี้ก็คือคุณก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อลงชื่อเขาใช้ แต่ตอนนี้คุณจะต้องสมัครใหม่นะคุณต้องไป create account ตรงนี้ฮะ ซึ่งมันก็จะมีให้เลือกว่า for myself หรือว่า to make my business นะ คุณก็ต้องเลือกอันแรกอ่ะก็พอนะครับ มันจะได้ไม่ยุ่งนะครับ ก็คือ for myself นะครับ ก็แปลว่าสำหรับตัวคุณเองใช้ส่วนตัวนั่นแหละนะฮะ ทีนี้คุณก็ใส่ first name คุณผมก็แนะนำให้คุณจริงไปเลยนะ ชื่อจริงนามสกุลจริงที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ทีนี้ของผมมันเคยสมัครไว้หลายอันแล้วนะ ผมก็ไปใช้เป็นชื่อเล่นนะครับ ก็คือสมัครให้คุณดูเป็นตัวอย่างเฉยๆใช้ชื่อเล่นเป็นตุยรชตนามวงศ์นะครับ เสร็จปุ๊บก็กด next สีน้ำเงินด้านขวาล่างนี่นะฮะ ก็คือแปลว่าไทย นะครับ ทีนี้ก็ต้องใส่ ปกติตรงเนี้ยคุณต้องเลือก รหัส ของประเทศทับก็คือ Thailand ซึ่งปกติถ้าคุณอยู่ประเทศไทยอยู่แล้วมันก็จะขึ้นธงชาติไทยก็คือมันจะเป็นบวก66 นี้อยู่แล้วแหละบวก66 คือรหัสประเทศไทยนะ รหัสโทรศัพท์ของประเทศไทย พอดีเมื่อกี้ของผมตอนนี้ผมอัดจีนนะฮะ มันก็เลยไม่ได้ขึ้นที่เป็นของประเทศไทย แต่เผื่อไว้แหละเผื่อคุณมันไม่เด้งเป็นของก็เลือกได้ ปกติแล้วถ้ามันมีเบอร์บวก 66 เนี่ยนะ รหัสประเทศเนี่ยควรจะตัดศูนย์ออกด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าระบบมันจะไม่งงนะคุณก็ใส่เลขเบอร์โทรศัพท์ของคุณตัดศูนย์ข้างหน้าตัวหนึ่งแค่นั้นแหละนะครับ ก็ใส่ไปเลย 9 หลักนะครับ ใส่ไป 9 หลัก เสร็จปุ๊บก็กด next นะครับ สีน้ำเงิน ทีนี้มันก็จะส่งไป SMS ไปที่เบอร์โทรของคุณ เพื่อเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ยืนยันว่าเบอร์โทรเป็นเบอร์โทรของคุณจริงนะครับ มันก็จะเป็น 6 ตัวนะ พอคุณใส่เสร็จปุ๊บนะครับ คุณก็กด next ได้เลยครับ ลองไม่ใส่นะ กด next ไป อันนี้เป็นพวกวันเดือนปีเกิดนะ ไม่ได้นะเขาบังคับนะครับ มันแดงๆ ดังนั้นผมก็เลยจะใส่ มั่วๆไป แต่คุณไม่ต้องมามั่วเหมือนผมนะ คุณไม่ต้องมั่วเหมือนผม เพราะว่ามันช่วยอะไรได้หลายอย่าง นะครับ ไอ้ตรงนี้เลือกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย อันนี้ไม่บอกก็ได้ custom นี่คืออะไร เป็นพระเป็นอะไรก็ได้นะ ไม่รู้แหละ ผมก็ใส่ของผมไป male ก็แปลว่าผู้ชายนะครับ กด next ไปครับ เนี่ยชื่อกับนามสกุลติดกันไปเลยนะครับ คือเขาเลือกว่าคุณจะเอาใช้อีเมลนี้เลยไหม เขาตั้งให้เลยนะ อันแรกเป็นตุยรชตนามวงศ์อันที่ 2 เป็นรชตนามวงศ์ตุยนะ หรือว่าอันที่3นี่คือจะสร้างเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณพอใจ 2 อันแรกแล้วคุณก็กด สมมติว่าคุณพอใจอันแรกก็กดอย่างนี้ พอใจอันที่ 2 ก็กดอย่างนี้นะฮะ แต่ไม่พอใจก็กดอันที่ 3 แล้วก็ตั้งเอง เช่นผมบอกว่าผมใช้ตุยวรัทภพดีกว่า นะฮะใช้ตุ๋ยวรัทภพดีกว่าผมพอใจแล้วนะ คุณต้องจำไว้ด้วยนะเนี่ยมันก็จะเป็นตุ๋ยวรัทภพ @gmail.com ซึ่งของคุณมันเป็นอะไรก็ตามนั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใส่ตรงเนี้ยแล้วชื่อมันซ้ำมันก็ระบบจะเด้งเตือนแดงๆมาเลยว่าชื่อคุณซ้ำนะครับคุณก็ใส่ใหม่ ซึ่งปกติคนไทยเนี่ยชื่อซ้ำก็เยอะใช่ไหมชื่อจริงชื่อเล่น อะไรพวกเนี้ยซ้ำเยอะ ดังนั้นคุณก็อาจจะใส่เป็นชื่อจริงแล้วก็บวกกับเลขไป เช่น อย่างของผมนะวรัทภพ1 2 3วรัทภพ9หรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นวรัทภพรชตนามวงศ์คือชื่อคือเต็มเต็มไปเลยก็ได้นะครับผมแนะนำให้คุณ อาจจะไม่ต้องไปใส่ชื่อแบบ เล่นๆนะเผื่อบางทีคุณทำงานจริงๆ มันจะได้ดูแบบว่าโอเคหน่อยนะครับบางคนเขาตั้งชื่อกุ๊กกิ๊กน่ารักไงนะ <laughs> แบบชื่อแบบ ดูแล้วแบบ ก็แล้วแต่คุณสมมติว่าคุณยังเป็นเด็กอยู่คุณจะใช้เด็กเล่นก็ได้นะผมเตือนไว้เฉยเพราะว่าสมัครแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ไงนะฮะทีนี้ก็กด next ไปเลยครับ พอกด next แล้วเขาก็ให้ตั้ง password นะฮะพอดีผมใช้ ไอ iPhone เนี่ยมันกดไปปุ๊บยังไม่ได้ใส่เขาแนะนำเนี่ย strong password ก็คือ password นี้แข็งแรงนะ ผมก็โอเคผม use strong password ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดของคุณมันไม่ได้แนะนำนี้คุณก็ตั้ง password ของคุณไปเลยนะฮะเดี๋ยวถ้ามันบอกว่าสั้นไป สั้นไปยาวไปหรือว่าอะไรระบบมันจะเตือนหมดแหละนะสมมติว่าคุณใส่บรรทัดแรกเป็น password ได้แล้ว คุณก็ใส่ซ้ำเหมือนเดิมนะที่บรรทัดที่ 2 คือเหมือนว่า confirm ว่าเอา password นี้จริง ๆ แล้วอย่าลืมจดไว้ด้วยนะครับ ในที่ที่ปลอดภัยนะฮะตอนนี้เสร็จแล้วก็ กด next ไปเลย กด next ไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะถามว่าคุณจะใช้เบอร์เนี่ยเวลาเข้าบัญชี Gmail ของคุณหรือไม่นะฮะเพราะว่าบางทีคุณลืมหรือว่าอยากจะสะดวกเนี่ยคุณก็ใส่เบอร์โทรก็เข้าบัญชีได้ หรือว่าบางทีเนี่ยเบอร์โทรก็ยังไปช่วยในการกู้ข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยของคุณนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้เบอร์โทรนี้เป็นเบอร์โทรหลักที่คุณสมัครอยู่แล้วนะคือแบบว่าไม่เปลี่ยนหรอกอย่างเงี้ยคุณก็ไปข้างล่างแล้วกด yes I am in นะก็คือโอเคตามนี้แหละก็ได้ หรือว่าคุณจะแบบว่าข้ามช่วงนี้ไปก่อนก็ได้ ซึ่งค่อยมาตั้งทีหลังก็ได้ก็กดด้านซ้าย skip นะฮะก็คือข้ามขั้นตอนนี้ไป อย่างตอนนี้ผมกดเป็น yes เลยก็ได้ I am in นะฮะ ก็คือเขาก็โอเคนะเขาบอกว่าตกลงคุณใช้อีเมลนี้นะ แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรก็จะใช้เบอร์นี้ถูกไหมถ้าถูกก็กด next ไปเลย ทีนี้แน่นอนแล้วครับมาแล้วครับเงื่อนไขการใช้กฎของเขานะ คุณต้องยอมรับเนี่ย ด้านขวาล่าง ถ้าคุณไม่ยอมรับคุณก็ไม่ได้ใช้ ต้องยอมรับอยู่แล้วนะ กด I agree ฉันยอมรับพวกนี้นะฮะ ทีเนี้ยพอยอมรับเรียบร้อยแล้วมันก็จะมาเข้าตรงนี้แล้วนะครับพอดีผมมี Gmail หลายอันนะครับผมก็จะเข้าไปอันที่เพิ่งสมัครเมื่อกี้เลยนะครับ เห็นไหมระบบมาล่าช้านิดนึงเนี่ยชื่อตุยราชตะนามวงศ์นะครับผมก็ จะเอาตัวเนี้ยใช้กับแอป Gmail ตัวนี้แล้ว ซึ่งถ้าเกิดคุณมีหลายอันนะคุณสมัครหลายอันคุณจะ remove from this device ก็หมายความว่าจะลบคือไม่ใช้ในแอปในมือถือนี้ก็ได้นะครับ ผมเข้าไปข้างบนสุดแล้วก็กดคำว่า done ฮะ done ด้านซ้ายบนนะครับแปลว่าสำเร็จหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับภาษาไทยไม่แน่ใจขวาไอ้ด้านซ้ายบนนะ done ทีนี้มันก็จะถามว่าจะให้แบบว่าเตือนไหมนะปกติมันจะมี notification นะที่เตือนเวลาอีเมลมานะคุณจะกดว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็แล้วแต่คุณนะผมกดไม่อนุญาตไว้ก่อนแล้วกัน ทีนี้นะฮะ ด้านขวาบนเนี่ยมันจะเลือกได้ว่าคุณจะใช้เป็นอะไรนะครับ สมมติว่าคุณมีอีเมลหลาย ๆ อีเมลนะครับตอนนี้ผมก็เอาด้านบนสุดอยู่แล้วเพราะเป็นอีเมลใหม่นะครับทีเนี้ยผมก็จะสอนไปเลยว่า เวลาคุณเช็คอีเมลเนี่ยแหละเมลมันจะเข้ามันจะขึ้นมาเป็นแถวๆตรงนี้ทั้งหมดนะครับอีเมลแรกตอนนี้ที่คุณได้รับก็คือของ Google เองนะครับซึ่ง Google เขา มาเนี่ยเห็นไหมมาให้ตุยคืบนั่นนี่ อะไรไม่รู้ของมันนะมันก็บอกว่ามีสินค้าอะไรอีกเยอะแยะนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่เป็นไรหรอกก็ คือถ้าคุณจะลบสมมติว่าอันเนี้ยเป็นอีเมลของคุณอื่นแล้วคุณจะลบคุณก็แค่ลาก ทีเนี้ยคุณอยากจะดูว่าไอ้มันไปไหนแล้วคุณกดซ้ายบน นะครับกดซ้ายบนแล้วก็กด all inbox ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แต่ว่า all inbox ของผมตรงเนี้ยคือมันมาทั้งอีเมลทุกอันเลยไง นะอีเมลทุกอันมันอยู่บนนี้หมดทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณจะดูอันใดอันหนึ่งคุณก็กดเข้าไปดู นะกดเข้าไปดูพอกดเข้าไปดูเสร็จมันจะหายเห็นไหมตอนแรกมันดำๆเนี่ย มันก็จะหายหมดนะฮะ มันดำๆนี้มันก็จะหายหมดนะครับทีเนี้ยไอ้ข้างบนนี้มันถามว่ามันจะมีวิธีใช้นั่นนี่ผมก็บอก no thanks นะ no thanks ให้มันหายไปซะเกะกะนะครับทีนี้เมื่อกี้ผม อ๋ออันนี้คือมันให้เก็บทีนี้ถ้าเกิดว่าลากซ้าย โอเคเอาใหม่นะคือถ้ามันลากไปลากมานี่มันจะนี้คือคุณต้องกดค้างไว้พอกดค้างไว้นะครับกดค้างไว้ปุ๊บมันจะมี ตัวข้างบนเนี่ยมีถังขยะนะฮะมีถังขยะมีอะไรก็คือถ้าเกิดคุณจะลบคุณก็ใส่กดถังขยะไปเลยนะอย่างเช่นผมจะลบอะไรดีลบอันข้างล่างนี้ดีกว่า นะคุณก็ลองไปเล่นดูก็กดถังขยะมันก็ลบไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า มันจะมีบางประเภทเนี่ยผมกดนะที่เป็นขีด3ขีดที่แบบว่ามันมาแล้วมันเป็น สแปมนะเป็นสแปมก็คือเป็นอีเมลที่บอกว่าดูแล้วมันเหมือนโฆษณาหรือว่าอะไรเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับคุณก็กดไปดูมันมีสแปมอะไรหรือเปล่าตอนนี้คือไม่มีนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณไปสมัคร สมาชิกอะไรไว้นะครับแล้วเขาส่งมาบางครั้ง Gmail เขาดูว่ามันเป็นอีเมลขยะหรือว่าสแปมเนี่ยนะคืออีเมลที่ไม่ดีนะครับเป็นโฆษณาเยอะเกินไปคุณก็มาอยู่ตรงนี้แล้วคุณก็กดเข้าไปแล้วคุณก็ ย้ายนะย้ายไป ให้ไปที่ inbox นะที่เป็น inbox อย่างเงี้ยสุดท้ายคราวหน้าอีเมลของที่นั่นส่งมามันก็จะไม่เป็นอีเมลขยะแล้วนะครับ ทีเนี้ยเมื่อกี้ลองดูตรง trash ตัวนี้เมื่อกี้ผมมี อ๋อเมื่อกี้ขอโทษนะครับพอดีมันจะต้องเป็น อีเมล พอดีถ้าอีเมลทั้งหมดเนี่ยมันคือของทั้ง3บัญชีของผมไงนะครับดังนั้น trash เมื่อกี้ก็เลยมันไม่ใช่ trash ของบัญชีนี้นะครับมันไม่ใช่ไอ้ถังขยะของบัญชีนี้ที่ลบไปก็ไม่เป็นไรนะครับพอดีผมมีหลายบัญชีถ้าคุณมีบัญชีเดียวอันที่คุณลบเมื่อกี้มันก็ไปอยู่ตรงนี้คุณมาดูใหม่และเปลี่ยนใจใหม่ได้นะครับเปลี่ยนใจแบบว่าเอ้ยไม่ลบแล้วก็ได้นะยังไงก็ได้นะฮะอันนี้คือผมไม่สอนลึกละผมจะเอาไปถึงแค่ว่าคุณส่งอีเมลไปหาคนอื่นได้นะครับกดบวกด้านขวาล่างนะครับ กดบวกด้านขวาล่างเสร็จปุ๊บนะครับอันนี้มันก็แนะนำนี่ก็กด got it ไปแล้วกันนะครับทีนี้คุณก็ใส่ชื่อ Gmail ตรงนี้นะครับสมมุติว่าคุณจะส่งไปให้ คนที่ทำงานด้วยกันนะชื่อต้าแล้วกันต้า999แล้วกัน @hotmail แล้วกันบางคนยังใช้ hotmail อยู่ hotmail.co.th แล้วกันนะครับนี่ก็คือข้างบนก็คือส่งไปให้เขาและ from นี่ก็คือหมายถึงว่าเป็นของคุณเองนั่นแหละนะครับและ subject นี่ก็คือหัวเรื่องว่าอะไรเช่นบอกว่า สรุปบัญชีแล้วกันนะสรุปบัญชีสมมุตินะฮะสรุปบัญชีนะครับ เสร็จปุ๊บต่อไปก็เป็นเนื้อหาของบัญชีคุณเขียนว่าไงสมมติว่าผมเขียนไปนะว่าเอ้ยอันนี้เป็นนี้นี่นะ เสร็จปุ๊บแล้วก็ทีเนี้ยคุณจะต้องมีสมมุติว่าคุณมีไฟล์คุณก็ไปกดตรงนี้ กดตรงคลิปข้างบนนะครับคลิปไอตัวเหมือนคลิปหนีบกระดาษข้างบนนะครับซึ่ง Gmail ก็บอกว่า อันเนี้ยจะให้ Gmail เข้าถึง รูปภาพไหมคุณก็ต้องกดโอเคอยู่แล้วบางครั้งคุณจะส่งรูปภาพนะฮะมันก็จะมีรูปภาพอยู่ข้างล่างซึ่งคุณจะไปเลือก รูปภาพส่งก็ได้นะกดไปนะครับหรือว่าคุณจะไปเลือก ไฟล์อื่นๆนะครับที่อยู่ในที่อื่นๆเช่นอยู่ใน Drive นะเดี๋ยวข้างหน้าผมจะสอนให้ใช้ Google Drive นะครับด้านล่างสุดเนี่ยหรือว่าจะไปกด attach ไฟล์ต่างๆนะมันจะมีพอคุณกดไปแล้วมันจะมีไฟล์ ให้ส่งนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำงานในคอมคุณก็ ลากไฟล์เข้าไปได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมสอนในมือถือเพราะว่าบางทีคนสมัครทางมือถือนะครับเสร็จปุ๊บถ้าทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยคุณก็แค่ กดไอตัวเหมือนเครื่องบินนะเครื่องบินกระดาษเนี่ยเพื่อส่ง ฟึบมันก็ส่งไปละนะครับแต่ว่าอันเนี้ย ด้านล่างเนี่ยอ้าวส่งไปแล้ว นะฮะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าส่งไปแล้วมันมีปัญหานะเดี๋ยวมันก็จะส่งกลับมาว่าอีเมลนี้ไม่มีคนใช้นะครับ แค่นี้ครับก็คือเสร็จแล้วนะฮะ คุณก็สามารถสมัครแล้วก็ส่งอีเมลรับอีเมลได้แล้วใน ช่วงที่มีปัญหาเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยระบบ Gmail ส่งมาเองว่าอีเมลต้า999เนี่ยคือมันไม่มีนะฮะมันไม่มีมันก็เลยส่งกลับมาเพราะผมใส่มั่วเมื่อกี้นะฮะทีนี้คุณสามารถลองไปเล่นเองได้ว่าไอ้พวกนี้มันคืออะไรบ้างนะตัวด้านซ้ายบนเนี่ยนะครับค่อยๆทำไปแค่ส่งแค่รับได้ก็ถือว่า โอเคแล้วแล้วก็ลบอะไรพวกนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้ผมสอนการสมัครทางมือถือนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วแบบว่าหน้าจอมันเล็กบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะคุณก็สามารถ เข้าไปในคอมก็ได้นะก็พิมพ์คำว่า Gmail นะเหมือนลักษณะที่ทำทางมือถือเมื่อกี้แหละนะครับหน้าจอก็ใหญ่หน่อยแต่ว่า ทุกอย่างมันก็เกือบเหมือนมือถือ 100% นะมันอาจจะทำได้มากกว่ามือถือนิดเดียวนะครับยังไงก็ลองดูเอาไปประยุกต์ดูครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะทีนี้แน่นอนครับถ้าคุณสมัคร Gmail แล้วนะครับตอนเมื่อกี้ผมให้ดูเกี่ยวกับสมัครบัญชีของ Google นะเดี๋ยวในคราวต่อๆไปเนี่ยสินค้าที่เกี่ยวกับ Google เนี่ย มันก็จะต่อเนื่องกันไปหมดนะฮะยังไงคุณลองติดตามดูนะเพราะว่าสินค้า Google นี่น่าสนใจมากมันฟรีด้วยนะฮะ ฟรีแต่ว่าโอเคแหละว่าบางครั้งใช้อะไรเพิ่มนิดๆหน่อยๆมันก็เสียเงินนิดหน่อยแต่ว่า ไออันฟรีนี่ก็มีประโยชน์มากมายมหาศาลแล้วคุณลองติดตามดูนะฮะและผมฝากไว้เรื่องหนึ่งครับกับ WBL นะครับก็คือย่อมาจากวรัทภพ Business Learning เป็นสถาบันการเรียนรู้การทำธุรกิจของผมเองครับคุณไม่รู้หาเงินยังไงหรือว่าเมื่อก่อนเคยหาเงินง่ายๆทำไมเดี๋ยวนี้หาเงินยากนะครับหรือว่าคุณทำธุรกิจอยู่แล้วก็เพิ่มยอดขายไม่ได้หรือว่ายอดตกนะ WBL มีสิ่งที่แก้ปัญหาให้กับคุณได้ครับรวบรวมทั้งวิธีการและก็แนวคิดนะฮะซึ่งผ่านจากประสบการณ์ผมเอง 14 ธุรกิจไทยจีนนะฮะแล้วก็รวบรวมทั้งแนวคิดฝั่งตะวันออกและก็ตะวันตกไว้ด้วยกันนะครับตอนนี้สมัครสมาชิกฟรีอยู่ครับ add ไลน์ @วรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมมีคลิปดีๆทุกวันครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะช่วยเตือนคุณให้มาดูนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้จบลงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ